ได้เลย
ยามค่ำ ทำให้ใจครื้นเครงนานเพลงคำ เพลิดเพลินล้ำคำฟังแล้วช่ำอารมณ์ เสียงดัง ฟังเพราะจริงเสียงเพลงมาผสม กล่อมกลมสายลม คลอเขาผ่านลอยมา เพลินแสนสุขเพลิน ฟังสนอเหลือเกินช่างเพลินหนักหนา ซาบซึ้งวิญญา ดังเรือนหนึ่งเพลงช้าเร็วช้าช่างคมกลืนเพลง กัน ทำให้ใจฉันลอยพลอยระรื่น เพลงหวานช่ำชื่น คำคืนฟังโหยให้
เอามาแล้วครับปาจีนโอ้ หลงทางว่ะ
เพลงคำ ทำให้ใจเคลิ้มไปในยามค่ำ ตื่นใจ ร้องนำใครร้องคำไป ยามเหงา คืนสำราญเสียงอย่างมาแต่ไหน โอ้ใครหนอใคร มาร้องคำรำพัน ฟังแล้วจับใจ ตั้งแต่ไกลลัวใจไล่ไป เทพหายเทวัน คงจะกล่อมสวรรค์สุขสันต์อยู่แดนไกล ไกล ยามค่ำคืนเพราะความจำจำได้ เพลงนั้นกล่อม ให้ จิตใจเพลินเพลงคำ
ครับขอบคุณมากครับ
ขออภัยที่ผิดพลาดขออภัยที่ผิดพลาด
อ่ะสองนาทีครับไม่เป็นไร แนะนำครับอย่างที่ว่า
อยากทราบว่าใครรู้จักผมบ้างครับ
เอ๊ะ เอ๊ะไลน์มันทำไมหายอ่ะ
ไม่ต้องถามนี่ครูแล้วเขาเลย
โอ้ไม่รู้จักอีกตั้งเยอะรู้จักคนเดียว
ไลน์มันหายเพราะอะไรเพราะเราเปลี่ยนโทรศัพท์
รู้จักท่านเดียวก็คงต้องแนะนำตัวนะครับผม
เหรอเปลี่ยนเบอร์ป่ะ
สมบัติเกิดสมบุญ
เปลี่ยนเบอร์ป่ะ
ในขณะนั้นในห้องนั้นมีสี่สมบัตินะครับ
มันไม่รู้ไม่เปลี่ยน แล้วก็ไอ้
มีสมบัติเกิดสมบุญ
ของกลุ่มก็หาย
เฮ้ย ยังอยู่นะเขายังคุยกันตลอดทางคนเนี้ย
จบปวสศูนย์ แล้วไปทำงานเป็นครูในป่า
นั่นสิเราเรา ไม่มี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ว่ากันเออ
ในดง
เราดูที่ว่ามันทำไมเนี่ยเปลี่ยนเป็น
จากนั้นเข้ามาอยู่ในเมืองก็ยังคงเป็นครู
โทรศัพท์ใหม่
อ๋อไม่แน่ไม่แน่ใช่เออเปลี่ยนไปได้เปลี่ยนเครื่อง
อยู่ จบปริญญาตรี ทางการศึกษา
เดี๋ยวก็ add ใหม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เออเดี๋ยวทำใหม่ได้
จากนั้น จบปริญญาตรีทางกฎหมาย ก็ยังเป็นครูอยู่
ได้อยู่ไม่เป็นไรหรอก
คิดจะออกมา เอาตั๋วทนาย
มันไม่เห็นกลับมาเลย
เพื่อจะทำอาชีพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูได้ไม่เป็นไร
อีกอาชีพหนึ่งปรากฏว่าก่อนที่จะออกมา ทำงานสวน
มาสองคนก็ลูก
เตรียมตัว
ฮะ
มาสองคน
ที่จะอยู่กับบ้าน
หกคน
เลยเพลินกับต้นไม้
อ๋อโอเค อืมอืม
หาเจ้าภาพไม่โทรเลยว่าเจ้าภาพ
งานที่อยากจะเป็นทนาย ก็ไม่ได้เป็น
<laughs>
ดังนั้นตำแหน่งสุดท้ายของผมขณะนี้ ก่อนหน้านั้นเป็นครูและก็เป็นครูตำแหน่งสุดท้ายเป็นคนเฝ้าบ้านเป็นคนสวนแล้วก็เป็นคนขับรถครับ ครับแนะนำตัวแค่นี้ครับ
ครับขอบคุณ